ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟนแต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันไม่ครบทีมใครหายคะพี่ใหม่
เกลลี่หาย
เกลลี่หายเนื่องจากว่าแม่กุ้งมาหาเราใช่ไหมคะที่สวนทวีเนาะแล้วตอนนี้เนี่ยแม่กุ้งพาเกลลี่ไปถ่ายที่ไหนไม่รู้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ลำบากลำบนเราอีกแล้วนะคะตามหาเกลลี่กันเพราะว่าต้องกินน้ำนะต้องเอาน้ำไปให้เกลลี่นะคะทุกคนไปนำไปเลยค่ะใครเจอก่อนคนนั้นชนะ ไป
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟนแต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอ
นี่นะคะพี่หยกนำไปแล้วค่ะทุกคน พี่หยกนำไปแล้วพี่ใหม่ตามหลัง หาเกลลี่กันนะคะจะเจอหรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรพี่ใหม่ อุ้ยร้านค้ามีไหมคะมีไหม ไม่มีเกลลี่นะคะ อ้าว
เราไปดูเขาวงกต
ไปดูกัน ขับต่อไปนะคะตอนนี้พี่หยกก็นำอยู่นะ นี่ เยี่ยม พี่ใหม่แล้ว เธอสวย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เขาวงกต
เจอยังเจอยัง
ถ้ามีต้องมีจักรยาน
เฮ้ย เฮ้ย เขาวงกต เจอแล้วพี่หยกเจอพี่หยกเจอก่อน พี่หยกมาถึงก่อนทุกคนเกลลี่อยู่ในเขาวงกตจริงๆด้วย เจอก่อนใช่ไหมพี่หยกถึงก่อน
เราเป็นคนพูด
ผมคิดในใจแล้วครับว่า
ใช่ นี่นะคะทุกคนพี่หยกกับพี่ใหม่ไปตามหาเกลลี่ในเขาวงกตเฮ้ยแต่ไม่เกดเจอก่อนทุกคน อยู่นู่น พี่ใหม่ <laughs> มาล้มมาตรงนี้ค่ะ
จับแล้วเมื่อกี้
<laughs> นี่ไงเจอแล้วตามหาเกลลี่ไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เมื่อกี้
พี่ใหม่ชนะพี่หยก
<laughs> พี่หยกไปไหนพี่หยกอ่ะพี่หยกด้านในใช่ไหม ยังไม่ออกมาจากเขาวงกตนี่นะคะเมื่อกี้ทำคลิปตามหาเกลลี่
แข่งกันตามหา
แต่พี่หยกมาถึงก่อน
แต่ว่าข้างหลังเราพูดก่อน
งั้นเสมอกันก็ได้ไหนพี่หยกเอาใจช่วยพี่หยกดิเอาเรียกพี่หยกหน่อยเร็ว
เป็นลมแล้วป่ะ
พี่หยก <laughs> พี่หยกอยู่ไหน
พี่หยกมันเดินตรงไปตรงกลางอะ
เอาเหรอ
ไม่เลี้ยวขวา
เอาพี่หยกไปไหนอะ
นั่งอยู่นั่นไง
ไหน <laughs> อ๋อ นี่ไงมาแล้วนี่ทุกคนครบทีมแล้วนะคะ
เย้
เจอแล้วเย้
อุตส่าห์จะแกล้งใหม่อ่ะโอ
อุตส่าห์จะแกล้งใหม่ใช่ไหมโอเคอันนี้เอาเสมอกัน
้
เสมอกันดีกว่าเพราะว่าพี่หยกเจอก่อนใช่ไหมแล้วพี่ใหม่ก็วิ่งหาน้องก่อนเจอก่อนจับตัวน้องก่อนนะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็เจอเกลลี่แล้ว สวัสดีค่ะเกลลี่บ๊ายบาย นี่นะคะเกลลี่พักเหนื่อยใช่ไหมคะซื้ออะไรลูกซื้ออะไร
ซื้ออันนี้นะคะวันนี้แม่กุ้งเลี้ยง
ขนมอะไรอุ้ย ขนมอะไรอะ
ขนมโบราณ
ขนมปลาเขาไม่ได้ให้คนกินนะเขาเป็นขนมปลา <laughs> กินได้กินได้กินได้
ไม่เก่งทำลูกแล้วนะทุกคน
ดีไซน์กินอะไรคะอุ้ยอุ้ยเหมือนกันเลยใช่ไหม
อันนี้เราจะแบ่งกินด้วยกัน
อันนี้ กินด้วยกัน
แม่กินไหม
ไม่กินค่ะไม่กลัวค่ะแบบว่าขนมปลา <laughs> นี่อ่ะปลากินน้ำไหมคะเกลลี่กินน้ำไหม
ไม่กินเอาน้ำเปล่า
ไม่กินเหรอ อ๋อน้ำเปล่าใช่ไหมคะมีเก๊กฮวยด้วยนะลูกไม่กินเหรอคะ กินไหมกินปะ อ่ะไปสั่งปะ
ไม่ไทยไหนลูก
กินเลยกินเลยอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อย